พวกเราทุกคนน้องๆที่นั่งอยู่ข้างหลังผมเราไม่อายที่จะประกาศดังๆเรารักทักษิณ เพราะทักษิณทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนลืมตาปากได้ ใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ได้ก่อนกำหนด สามสี่ ปี ประหยัดงบประมาณดอกเบี้ยไปได้ห้าหกพันล้าน แล้วอย่างนี้ทำไมประชาชนจะไม่รักทักษิณล่ะครับพี่น้อง เมื่อพี่น้องประชาชนรักทักษิณจำนวนมาก อำมาตย์จากที่เคยมีอภิสิทธิ์ หากินโดยใช้อภิสิทธิ์ของอำมาตย์ไม่สามารถหากินโดยประโยชน์จากอภิสิทธิ์ได้ ก็ร่วมหัวกันครับกับนักธุรกิจที่ไม่ประสบความสำเร็จในสมัยพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตร ร่วมกับพันธมิตรเสื้อเหลืองครับ พยายามทำการรัฐประหารพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตร โดยมีการวางแผนไว้ก่อนโดยมีขันทีเท่าเป็นหัวหน้าครับพี่น้อง
ไอ้ต้นไอ้ต้นไอ้ต้น
ผมไม่ต้องประกาศแล้วครับว่าขันทีเท่าคือใคร
ไอ้ต้น
บุรุษสูงวัยไม่ปรากฏเพศแน่ครับขันทีเท่าหัวหน้าคณะปฏิวัติตัวจริง วางแผนเจ็ดขั้นตอนครับล่อเสือออกจากถ้ำ ลุมขย้ำด้วยพันธมิตร ตามติดขันทีรังควานวิชามารเผด็จศึกคึกคักนักวิชาการ ลอบสังหารนายกและก็สกปรกยึดอำนาจ ถึงแม้ว่าจะยึดอำนาจไปเกือบห้าปี ถามว่า คนที่อยู่ในใจของพี่น้องประชาชนคือใครตอบผมดังๆด้วย ทักษิณ หลังจากนั้นก็ทำทุกวิถีทางในการกำจัดทักษิณและพรรคไทยรักไทย ยุบพรรคไทยรักไทยตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค เราก็ไม่ว่า เราก็มาตั้งพรรคพลังประชาชน มันก็ยุบอีกพรรคพลังประชาชนพี่น้องดูความหน้าด้านของมัน ตอนที่ยุบพรรคไทยรักไทยมันบอกว่า พอทหารย่อมาจากทักษิณต้องยุบพรรค พอพลังประชาชนมันบอกว่าพอพานย่อมาจากพจมานกูก็มามึงมึงอีกพจมาน นี่ได้ข่าวว่าเพื่อไทยกำลังจะถูกยุบอีกแล้ว เพราะว่ามันบอกว่าเพื่อไทยนี่พอพอทั้งพจมานทั้งทักษิณเลยกูยุบไปอีกที พี่น้องที่เคารพครับ มันรังแกกันเหลือเกินยุบทั้งไทยรักไทยพลังประชาชนยุบพรรคเพื่อไทยถ้ายุบพรรคเพื่อไทยเมื่อไหร่เราตั้งชื่อว่าพรรคทักษิณ ผมขอประกาศต่อหน้าพี่น้องทุกท่านครับ พวกเราทุกคน พรรคเพื่อไทย เราพร้อมใจกันจะนำทักษิณกลับบ้านให้ได้ ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของเรา แต่เพื่อมาใช้หนี้ให้กับรัฐบาลไทยที่สร้างหนี้ไว้ สามจุดสอง ล้านล้านบาท เอาทักษิณกลับมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ลืมตาอ้าปากได้ พี่น้องครับ หลังจากยุบพรรคไปสองสามเที่ยวแล้ว ก็ทำทุกวิถีทาง มีการจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร มีพลเอกอย่างน้อยสองคนไปร่วมจัดตั้งรัฐบาล เราจึงได้รัฐบาลอำมหิตครับอภิสิทธิ์สุเทพ ซึ่งผมเคยบอกกับพวกเราว่าผมเรียกมันว่ารัฐบาลสี่ดอ รัฐบาลในหมีสี่ดอ ผมอภิวันคนเรียบร้อยมีอยู่ดอเดียวฮะดอดีฮะ รัฐบาลมีหมีสี่ดอคือดอเด็กนะฮะ เกิดมาก็เป็นลูกเศรษฐีเป็นลูกอำมาตย์ ไม่เคยทำงานทำการอะไร ไม่เคยประสบความสำเร็จในองค์กรต่างๆไม่เคยบริหาร องค์กรจนประสบความสำเร็จเลย แต่ได้รับการอุ้มชูจากอำมาตย์ให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีเราจึงเรียกว่านายกรัฐมนตรีนายหมีดอเด็กครับ
รัฐบาล
ผู้นำต่างประเทศเขา ต้องรับใช้ชาติโดยการเป็นทหาร แต่นายหมีคนนี้ไม่เคยเข้ารับราชการเป็นทหารครับ เขาเรียกว่าตั้งใจหนีการเกณฑ์ทหารครับ กระทรวงกลาโหมได้สอบไปแล้ว นายทหารฝ่ายกำลังพล ที่รับนายหมีเข้าไปเป็นนายทหารถูกลงโทษ สัสดีที่ทำใบสดเก้า ปลอมถูกลงโทษ ผมจะถามต่อไปนะครับว่าแล้วไอ้คนที่จ้างทำใบสดเก้าปลอมทำไมอำมาตย์จึงละเว้นไว้ จึงรู้ความจริงว่า อำมาตย์ได้หมายตัวไว้ล่วงหน้าแล้วจะให้นายหมีมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ดอที่สองครับ ดอด่าฮะฉายซ้ำอีกวันหนึ่ง ปกติฝ่ายค้านจะต้องมีหน้าที่ในการตรวจสอบรัฐบาลหรือเรียกว่าด่ารัฐบาลขุดคุยว่าโกงกินทุจริตคอร์รัปชัน รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลเดียวในโลกครับกินเนสบุ๊กลง เป็นรัฐบาลเดียวที่ด่าฝ่ายค้านทุกวันท่านฟังหนังสือพิมพ์อ่านหนังสือพิมพ์ฟังทีวีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นรัฐบาลนี้เก่งอย่างเดียวรัฐบาลดอด่าดอที่สาม ขออภัยพูดจาไม่สุภาพดอแดดครับ หัวหน้าปราบโกงของเพื่อไทยนาวากาศเอกอนุดิษฐ์เปิดโกงมากมายครับ โกงแม้กระทั่งพลังเมล็ดพันธุ์ข้าวเล็กๆโกงของเล็ก โกงแม้กระทั่งรถเมล์ เอ็น พี วี ของใหญ่ของแข็ง โกงทุกหมู่บ้านโกงทุกตำบลโกงทุกจังหวัดโกงทั้งบนฟ้าและโกงทั้งบนดินอย่างนี้ไม่เรียกว่าโกงครับเขาเรียกว่าแดกครับพี่น้องดอที่สี่ดอด้านฮะดอด้าน เป็นรัฐบาลก็ไปปล้นเข้ามา ถ้าผัวมันเสียแล้วก็เอาเมียมันมาฮะ เมียบางคนนี่ปากนี่ห้อยเลย ตอนอยู่กับพวกเราไอ้เมียคนนี้มันเรียกไอ้ห้อยไอ้ห้อยพรรคประชาธิปัตย์ก็ด่าว่าไอ้ห้อย พอเอาไปทำเมียมันบอกว่าห้อยก็น่ารัก อย่างนี้เขาเรียกว่ารัฐบาลดอด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โดนพี่น้องประชาชนกดมาว่าโกงกินคอร์รัปชันแต่ยังอยู่ได้เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่ามันด้านไงครับพี่น้อง เมื่อก่อนมันมีสี่ดอ พอหลังจากที่มีการปราบปรามประชาชนสลายการชุมนุมในวันที่สิบเก้า มีดอที่ห้าเพิ่มขึ้นมา ไม่ใช่ในหมีสี่ดออีกต่อไปแล้วครับ ขณะนี้ในหมีมีห้าดอฮะดอสุดท้ายคือดอดุร้ายครับ ไม่มีรัฐบาลไหนในโลก ที่จะสั่งฆ่าประชาชนมือเปล่าๆโดยใช้อาวุธสงคราม ผมอยากจะเรียนพี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี้ทุกท่านครับ น้องๆของผมที่ยังรับราชการ ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งหนึ่ง ไม่เห็นด้วยกับผู้นำของเขาที่ฆ่าประชาชนครับ นายทหารที่เกษียณไปแล้ว ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มีพลเอกพลโทพลตรีโทรศัพท์มาหาผมมากมาย โทรมาบอกว่า เขาไม่เห็นด้วยท่านเหล่านั้นไม่เห็นด้วยกับผู้นำเหล่าทัพที่ใช้วิธีหมาลอบกัดกินประชาชนครับ รุ่นพี่ท่านหนึ่ง โทรมาจากชลบุรี